จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มีได้พี่เลอ เอาบรรยากาศตอนค่ำๆ เนาะ หลังจากฝนตกมื้อตอนเที่ยง เอา อันอากาศก็บริสุทธิ์ อากาศแจ่มใสดี หลังจากที่ฝนตกมื้อตอนเที่ยงเนาะ เอาบรรยากาศฟ้าหลังฝนมาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง นี่แหละอันหน้ายอดเพิ่นกะ ผมงามพี่น้องเอ้ย บัดนี้หน้าดำพัดกล้าไม่ได้ ไปลกเอาหน้ายอดมาดำเสื้อนะ เพิ่นคาดไว้กัดตะเหิงเป็นอาทิตย์ละกล้ามีพอพี่น้อง ก็มาลกเข้าหน้ายอดเสื้อกะ มันกะอ่อนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ลกได้ดำไปนำ เอ็ดนเลออาทีไปเนาะพี่น้อง บรรยากาศฟ้าหลังฝนพี่น้อง ภูเขากะเขียวสะอุ่ม ทุ่งนากะเขียวขจีเนาะ ฝนนี่เทลงมาตอนจะเที่ยงหั่นนะ แห้งเติบได้พี่น้องมื้อนี้ เสียงน้ำตะภูไหลลงมาก็ได้ยินเสียงโตนผาพี่น้องเนาะ เก็บบรรยากาศมาให้หมู่ให้พวกเบิ่งพี่น้อง ตอนค่ำๆ แดดลมลมตกแล้ววันนี้นะ อากาศก็แจ่มใสดี เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง อยู่ตามท้องไร่ท้องนาเนาะ มื้อนี้เป็นอะเลออากาศมื้อนี้ มันก็จะประมาณนี้ละ ฝนก็ได้ตกเทลงมาแล้ว ก็แห้งเติบพี่น้องเนาะ ไม่ได้พี่เลย แต่ละมื้อแต่ละวันก็เก็บบรรยากาศมาให้หมู่ให้พวกเบิ่งจ้า คลิปนี้ก็เท่านี้ละ ขอบคุณค่ะ